ไม่จริงเลยค่ะไม่จริงเลยค่ะก็เรื่องนี้เป็นรับเชิญนะคะไม่ได้มาเป็นนักแสดงตัวหลัก
อืม อืม
ค่ะก็ ราคาสมน้ำสมเนื้อสมเหตุสมผลค่ะค่ะไม่ได้เรียกแพงเลยเพราะว่าเรามาด้วยใจค่ะก็อยากร่วมงานกับพี่พศเพราะว่าเป็นแฟนละครเอ้ยไม่ใช่เป็นแฟนหนังหอแต๋วแตกของพี่พศค่ะก็เลยรู้สึกว่าเป็นหนังที่แบบคลายเครียดคือเราดูกับเพื่อนทีไรเราก็จี้ทุกทีเลยแล้วก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในหนังเพราะฉะนั้นก็เรื่องค่าตัวโมไม่เกี่ยงเลยค่ะพี่พศอยากให้เท่าไหร่ให้เท่านั้นเลย
เรตปกติไหมคะ
ใช่ โม rate ปกติไหมโมไม่ไม่ไม่ทราบมาก่อนเพราะว่าโมเองไม่เคยเล่นหนังโมก็เลยไม่มี rate ที่ที่เคยตั้งตั้งเอาไว้โมก็ถามว่าพี่พศอยากให้เท่าไหร่ก็ให้เท่านั้น
เจ็ดหลักถึงไหมคะ
เจ็ดหลักถึง
เจ็ดหลัก
ไม่ถึงค่ะไม่ถึงค่ะ
อืม
หลายคนจับตามองว่าแบบพี่โมไม่ไม่ค่อยรับงานหนังเลยแบบเหมือนกลับมาอะไรอย่างเงี้ยที่เทียบกับน้องใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เอ่อ ไม่ได้รับงานหนังเพราะว่าเมื่อก่อนเรามีสังกัดอะค่ะการรับหนังเนี่ยมันจะอยู่ในพิจารณาของผู้ใหญ่แต่ว่าตอนนี้เราเป็นฟรีแลนซ์แล้วก็เราพิจารณาได้เองก็เลยได้รับเล่นค่ะ
ตอนนี้หลายคนแบบจับตามองแบบโยงเทียบกับน้องใหม่ดาวิกาไปแล้วอะไรเงี้ย
อุ้ย จะเอาโมไปเทียบกับน้องใหม่ดาวิกาเอา อันนั้นเขาฟ้าโมเนี่ยเหวค่ะโมเหวมากเลยค่ะไม่เอาไปเทียบค่ะ <laughs> น้องเขาแบบเป็นรุ่นแบบ แบบระดับประเทศแล้วอ่ะโมก็แก่แล้ว
เรียกว่าหลัง เรียกว่าหลังจากนี้ก็จะลุยงานหนังแบบไปเรื่อยๆถ้าแบบมีโอกาส
ถ้าถ้ามีผู้ใหญ่ให้โอกาสโมก็ยินดีค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็เรื่องนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนว่าผลตอบรับเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราก็ต้องดูด้วยว่าเราเหมาะหรือไม่เหมาะค่ะอืมต้องดู feedback อีกทีหนึ่ง
แอบคาดหวังไหมครับพี่
แอบคาดหวังค่ะไม่ได้คาดหวังในตัวเองนะคะคาดหวังในในความเป็นพี่พศคาดคาดหวังในความเป็นแบบหลวงพี่แจ๊ส สี่จี มาก่อนแล้วเขาแบบประสบความสำเร็จมากอะค่ะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเรื่องนี้มันสนุกมากกว่าอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเออรู้สึกว่ามันน่าจะประสบความสำเร็จ ค่ะ
ช่วงนี้ดูฉ่ำขึ้นในไอจีแบบว่าเปลี่ยนลุคการแต่งหน้าใหม่
ใช่ คือโมเป็นคนที่สนุกกับการเปลี่ยนลุคไปเรื่อยๆ บางวันก็ผมม้า บางวันผมยาว บางวันผมสั้น บางวันก็แต่งแบบแต่งแบบอ่อนๆ บางวันก็มีกระ บางวันก็แต่งแบบฉ่ำแบบฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โมว่ามันก็เป็นความสุขของผู้หญิงแหละที่แบบอยากจะเห็นตัวเองในหลายๆลุคอะค่ะ แล้วก็พี่ช่างแต่งหน้าโมค่อนข้างที่จะมีความสามารถในการที่จะเปลี่ยนเราแล้วแบบเปลี่ยนได้เห็นชัดมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนก็เลยรู้สึกว่าโมไปทำอะไรมาใหม่ โมไปทำหน้ามาใหม่หรือเปล่า แต่จริงๆแล้วเราแค่เปลี่ยนการแต่งหน้าเท่านั้นเอง ถ้าวันหนึ่งเราไม่ไล่ดั้งดั้งเราก็จะแหมบ วันหนึ่งเราไล่ดั้งหนาๆขึ้นมาปุ๊บมันก็จะพุ่งวันนี้ก็ไล่
อืม
ค่ะ ก็คือ ที่ทำอะนะคะ คือเท่าเดิมอะค่ะ ไม่ได้มีการเพิ่มเติมค่ะ เพราะว่าการที่จะทำเพิ่มเติมกันเราก็ต้องมีสตังค์อะนะคะ ตอนนี้เราเราไม่เอาตังค์ไปทำกับอะไรแบบนั้นแล้วอะค่ะ เราเอาไปทำอย่างอื่นดีกว่า ว่า มีแต่ข่าวอะค่ะที่ทักค่ะค่ะ
คิดอยากจะทำอะไรเพิ่มอีกไหมครับ
คิดอยากจะทำอะไรเพิ่มอีกไหม คิดว่าน่าจะเป็นแค่สีผมหรืออะไรแบบนี้ค่ะอืมทรงผมคืออยากตัดผมซอยแล้วก็อีกใจนึงก็ยังอยากไว้ผมยาวแต่นอกนั้นไม่คิดที่จะทำอะไรแล้วค่ะ
อย่างพอเวลาเราปรับลุคเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอย่างเงี้ยมันก็จะมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เราว่าไงบ้าง
โมรู้สึกเป็นสิ่งที่ดีในการที่เราจะเปิดทางตัวเองให้กว้างได้ในการทำงานค่ะถ้าเกิดอยากได้โมในลุคหมวยเนี่ยโมก็สามารถเล่นได้ถ้าอยากได้ในลุคที่แบบดูดูโตดูดูแก่กว่าขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาโมก็สามารถเล่นได้คือคือทั้งหมดทั้งมวลมันมีผลต่อการทำงานนะคะถ้าเรา present ว่าเราทำอะไรได้หลายๆรูปแบบมันก็จะได้งานเยอะขึ้นนะคะอืม
เรากำลังจะแขวนเต้าแล้วถ่ายเซ็กซี่ครั้งสุดท้าย
ค่ะ ก็ อย่างที่ได้บอกไปแล้วอะค่ะว่าเราเองก็ เลขสามแล้วนะคะเราก็ควรที่จะทำตัวให้ วางแผนสำหรับตัวเองเพื่อจะเป็นคุณแม่ที่ดีแล้วก็เป็นคนที่มีความ เขาเรียกว่าอะไรอะคะเป็นคนที่ รู้จักพอค่ะอืมคนเราทำอะไรถ้าอยู่ใน limit ที่รู้จักพอโมว่ามันก็มันก็โอเคอะค่ะเพราะว่าโมเชื่อว่าผู้บริโภคเองก็ดูโมจนเบื่อแล้วเหมือนกันตัวโมเองเวลาทำงานแบบนี้โมยังโพสต์จนเบื่อแล้วเหมือนกันค่ะอืมคือเหมือนเลี่ยนตัวเองอะค่ะเวลาเราถ่ายงานแบบนี้คือคือโมค่อนข้างหลายหลายคนมักจะบอกว่าโมเป็น ดาราที่ออกแนวเซ็กซี่คือเราก็รู้สึกว่าอ่ะเราผ่านความรู้สึกตรงนี้การทำงานแบบนี้เรารู้รสชาติมันมาหมดแล้วมันก็มันอิ่มตัวแล้วอะค่ะในอนาคตข้างหน้าเราจะไปถ่ายแบบนี้ตลอดไป เราก็จะเป็น sex symbol อย่างนั้นตลอดเวลามันไม่ใช่คำตอบในชีวิตโมเลยอะค่ะโมอยากจะลดภาพตรงนี้ลงแล้วก็ อย่างที่บอกว่าเตรียมตัวเป็นคุณแม่ที่ดี
เซ็กซี่สุดท้ายแบบนี้มันเซ็กซี่ขนาดไหนอะ
ตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มทำเลยค่ะค่ะอีกก็ยังไม่ได้เริ่มถ่ายยังไม่ได้อะไรเลยเดี๋ยวต้องติดตามนะคะ
แต่ว่าพี่
อ๋อขั้นเปลือยอันนั้นขั้นเปลือยน่าจะผิดกฎหมายค่ะ
พี่โมเขามี
ค่ะ
limit ยังไงบ้าง
ค่ะ
limit ของพี่โมเป็นยังไงบ้าง
นูดโมโมไม่ไม่รับค่ะโมไม่รับถ่ายนูดค่ะมันก็อีกเกรดหนึ่งอะค่ะอันนี้โมว่าโมเป็นนักแสดงแล้วโมทำทำงานโมรักษามาตรฐานตัวเองขึ้นมาได้โมไม่น่าจะตายด้วยคำว่าถ่ายนูดอะค่ะเออ
บอกว่าเตรียมตัวเป็นคุณแม่ คือลูกบุญธรรมก่อนหน้านั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ก็เดือนหน้าคลอดแล้วค่ะ
อืมตื่นเต้นไหมคะมีเตรียมตัวอะไรให้น้องไหมเอ่ย
ใช่เดือนหน้าคลอดแล้ว ตื่นเต้นมาก เยอะมากเลยค่ะถ้าดูใน instagram โมจะรู้เลยว่าโมซื้อของให้ลูกเยอะมาก
อืม
เตรียมไว้หมดเลยค่ะแล้วก็วันที่ยี่สิบสองก็ต้องอบรมคุณแม่
อื
อืม
มแม่ตัวจริง
ชื่อน้องอีสเตอร์ค่ะพอดีว่าคุณแม่เขารู้ทราบว่าเขาตั้งครรภ์ตอนวันอีสเตอร์พอดีก็เราเป็นคริสเตียนด้วยก็ชื่ออยู่ใน ในในศาสนาแล้วก็รู้สึกน่ารักดี ใช่ค่ะใช่ค่ะ อ่าเดือนพฤศจิกาปลายๆค่ะ
อืม
ภายในปีนี้ได้เห็นหน้าแล้ว แน่นอนเลยค่ะ ตอนนี้ทำมาหากินเนี่ยเอาตังค์ไปต่อเติมบ้านให้ลูกค่ะ
อันนี้
ทั้งหมดทั้งมวล
อันนี้เขาจะรับรองแบบกฎหมายด้วยหรือว่าเป็นแค่ในนามหรือว่ายังไงคะ
ค่ะ เป็นเป็นลูกรักอะค่ะไม่ได้ไม่ได้จะไปขโมยลูกใครมาเลี้ยงอะค่ะไม่
อ๋อ
จะเซ็นรับรองบุตร
เราไม่ได้อยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของค่ะ
จะมีเซ็นรับรองบุตรไหมครับ
อ๋อ แบบดำเนินการกฎหมายอืม
ไม่เราไม่ได้อยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของค่ะ เราแค่อยากให้มีความรัก
อ๋อรักเป็นลูก
ใช่ค่ะ แม่บุญธรรมค่ะ ก็คือน้องก็จะมีแม่สองคนนั่นแหละค่ะ
อืม
เราอยู่ด้วยกันนะคะ